ไม่มีไม่มีไม่มี
ฮะ
ไม่มีไม่มี
มันต้องคุยกันก่อนต้องถามกันก่อนนะเออจะไปจีบส่งเดชฮะ
ไม่มี
ไอไอไออย่างนี้ไอสิบหรืออะไร
กะเหละกะหลาร้อยกว่า
ต้องอยู่คนเดียวหรือว่าเปลี่ยวเอกดีแล้วลูกผัวน้องเคยมี
อุ้ยลืมตัว
ได้กอดกายถ้าน้องอยู่เดียวว่าคนเดียวมาบ่าวพี่จะเป็นคู่นอนหนาวแม่ขวัญใจ อยากปรึกษาแล้วอยากจะคู่นอนอยู่กับน้องแม่ท่อน สบายที่เที่ยวหาคู่ก็เหมือนกับงูหาเขียดโบราณโบราณหน้าฝน
ฮะ งูหาเขียด
อ้าวงูเนี่ยมันก็ต้องหาช้อนใช้ก็เหมือนกับหนุ่มสมัยเนี่ยก็ต้องเที่ยวหาคู่เหมือนงูหาเขียดหาอาหารกินไงเออเปรียบเขาเป็นคำเปรียบโบราณนะเอ
อ๋อ แล้วไป
อ
นึก
ที่เที่ยวหาคู่กันเหมือนงูหาเขียดดังหาบอนนอนเบียด ไม่ได้ รักดีจังเลย อยากจะเอาดวงจิตมาเย็บติดดวงใจแล้วแม่จะคิดอะไร เล่าเอ่ยแม่จะคิดอะไรเอ่ย อยากจะเอาดวงจิตมาเย็บติดดวงใจ
อยากจะเอาดวงจิตมาเย็บติดดวงใจ
แม่จะคิดอะไร เล่าเอ่ยเอ้าอาให้ เชียบเชียบน้อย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 เอ้าห้า ให้ เชียบเชียบเอางี้แล้วกันแม่คุณ คือเราเกี่ยวกันแต่พอสมควร
พอแล้วเหรอยังยังยังมันอยู่เลยนะ
เขาให้ เดี๋ยวที่ให้ผู้ดูผู้ชมเนี่ยก็ติดตามต่อว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยจะรักกันไหมอันนี้เขาเรียกว่าเพลงเขาเรียกว่าเพลงปะเพลงปลอบแล้วก็เกี้ยวพาราสีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว พ่อเรือขา
ว่าไงคะ
ฉันนับเนี่ยของฉันน่ะสาวหมดเลยและคนข้างหลังก็มาไงอะพ่อคุณ
เอาแล้วค่ะ
มีได้ยัง
เอาตายแล้ว ฉันฉันบอกแล้วแต่คนพายเรือเนี่ยเนี่ย
มันยังไง
เมียไม่ไว้ใจอ่ะเนี่ย
อ้าว
ว่าตายแล้วแล้วโดดขึ้นมาตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย
ก็ถือว่านะสิแล้วบอกว่าไม่มีเมียไม่มีเมีย
ฮะ เอาตายแล้วเดี๋ยว ทำไงแล้วน่ะโอ้
ฮะ
โอ้
โดดขึ้นมาข้างหลัง
นี่แม่คุณเอ้ยเรือนี่เขาเรือผู้ชายแล้วขึ้นมายังไงเว้ยนะ
อ้าว
แล้วดูแต่พายมันเลยเลยเจ้านะ เออแล้วก็ขึ้นมาคนเดียวตายแล้วกลัวกลัวกลัวผัวมีชู้
อ๋อ
มาคุมมาคุม
แล้ว แล้วไปแล้วบอกว่าโสดแล้วบอกว่าโสด
แม่ยานางเรือ
แล้วไป
เอาละ ท่านี้เนี่ยเมื่อกี้ผมอธิบายฟังว่ามันเป็นเพลงประไหว้ครูเพลงประผู้หญิงปลอบผู้ชายเขาก็เกี้ยวเกี้ยวนี่ชักเริ่มแล้วนะชักเริ่มจะเหลียวแลเราแล้วพอเริ่มเหลียวแลทันนี้เดี๋ยวผู้ชายเขาก็จะเริ่มแอคแหละคราวนี้เราก็จะพายนำเดี๋ยวเขาจะพายตามถ้าเขาชอบเราท่านี้เราก็จะเล่นเล่นเพลงรักหนา